ไพ่อยากจะบอกอะไรกับ ชาววันศุกร์ นะคะ ชาววันศุกร์นะคะไพ่ใบแรกนะคะได้ Four of Cups นะคะสิ่งใดที่คุณเฝ้าฝันรอคอยหรือสิ่งใดที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือคุณไม่ต้องการแล้วแล้วคุณคิดว่ามันไม่มีผลแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วในตรงนี้คุณลองพิจารณาดูใหม่ลองสอดส่องดูใหม่ลองมองดูใหม่นะคะลองไตร่ตรองดูอีกทีนึงนะเผื่อบางทีบางครั้งคุณอาจจะเห็นผลประโยชน์หรือเห็นสิ่งดีๆหรือเห็นโอกาสดีๆหรือเห็นอะไร ในสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะใช่มันไม่น่าจะได้ในตรงนี้หรือนำสิ่งเก่าๆเข้ามาปรับปรุงแก้ไขปรับเปลี่ยนก็ได้นะคะในตรงนี้เนาะ ขอแค่ให้คุณนั้นพยายาม อย่านิ่งอย่าหยุดอย่าท้อนะคะลุกขึ้นมานะคะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะให้กำลังใจตนเองลุกขึ้นมาเพื่อที่จะต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหาอย่าหนีปัญหานะคะเพราะว่าในตรงนี้เรามองเห็นถึงการที่ว่าคุณนั้นไม่กล้าที่จะเผชิญกับปัญหาแม้แต่จะสบตาหรือจะมองกับปัญหาในตรงนี้คุณยังไม่กล้าเลยขอแค่ให้คุณนั้นลุกขึ้นมาลุกและลุยขึ้นมานะคะต่อสู้กับปัญหาทุกสิ่งอย่างและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีนั่นเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างรอคอยให้คุณนั้นแก้ไขอยู่นะคะผิดพลาดประการใดอะไรตรงนี้ก็ไปแก้ไขซะนะคะทำอะไรไว้ก็แก้ไขยอมรับมันซะแล้วก็ทำให้มันดีนั่นเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคือบทเรียนนะคะบทเรียนคือประสบการณ์ที่คุณนั้นจำเป็นต้องเจอจำเป็นที่ต้องพบ แล้วก็เรียนรู้กับมันแล้วก็ศึกษามันให้ดีแล้วก็นำสิ่งนั้นแหละนำสิ่งนั้นนำประสบการณ์นั้นหรือบทเรียนนั้นมาแก้ไขมาทำให้ทุกสิ่งอย่างที่เป็นไปในตรงนี้มันดียิ่งขึ้นและจะสามารถทำให้ชีวิตของคุณนั้นสามารถขับเคลื่อนได้อีกนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะนี่คือของชาววันศุกร์นะคะ